สาธุครูบาอาจารย์เปิดทางเปิดบารมีค่ะสาธุ วันนี้ก็เห็นว่านั่งเครื่องบินตรงมาจากสกลนครเลย มาถึงที่พัทยาแต่เช้า
เออพักอยู่จอมเทียน
อืม วันนี้มาสักรอบที่เท่าไหร่คะ
สอง
เป็นยังไงบ้างแต่วันนั้น
ก็ไม่เคยได้ตังค์จากสามีเลยตังค์มาตังค์หมดโทรไปยืม
อืม
ก็ให้โทรไปขอก็ให้แต่ให้ไม่เยอะหลักพัน
อืม แต่ ค่ะ แต่ก็ถือว่า
<laughs> ไม่ถึงหมื่น
แต่ก็ถือว่าปกติไม่เคยได้เงินจากเขา
ไม่ค่ะ
เนาะแต่สักไปก็ ก็ได้จากเขา แต่ถึงไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่ก็ถือว่าสามีก็มีการเปลี่ยน
แต่ก็ได้ แต่ไปไหนก็หึงนะ
อืม
ไปไหนก็ยากละ
ถึงเพิ่มขึ้นเนาะคราวนี้ก็รอบสองแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ก้อนใหญ่เพิ่มขึ้นเนาะ <laughs> ประมาณนี้
สาธุหนูบอกทำท่าหนูก็บอกว่าจะโอ้ตังอยากจะทำรั้วบ้าน
อืม
ขอยืมตังค์มาเดี๋ยวกลับไปค่อยคุยกัน
แน่
แต่นั้นมีแต่ด่าปกติไม่เคยได้
นะคะ ปกติมีแต่ด่า ปกติไม่เคยให้ด้วย
ค่ะ
ก็เรื่องอื่นล่ะคะ
ยังโชคลาภยัง
อืม อืม โชคลาภอย่างถือว่าเราอาจจะปรับเรื่องของคู่ครองของเราก่อนนะปกติเหมือนกลายเป็นที่เป็นอริกัน
แค่เฉียด อืม ค่ะ
คล้ายๆว่าเหมือนเป็นอริกันก็ว่าได้ เพราะว่าบางทีคุยอะไรเขาจะแรงมากับเราเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปรับให้เขาดีขึ้น อันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่สำคัญของเราเลยก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าการสักเป็นเรื่องของการเติมเต็มแก้ไขอันไหนที่เป็นจุดรั่วเสียนะคะ ก็จะทำให้มันดีขึ้นขึ้นมาแล้ววันนี้รอบสองก็จะเป็นการตัดกรรมอีกครั้งและกระตุ้นทุกเรื่องให้ยิ่งดีนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็หลักแสนหลักล้านอย่างเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
มี